สวัสดีครับผมโอภาสนะครับ วันนี้ก็พามาทำงานครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ อำเภอเขื่องในนะครับก็มาอินโนเวทบ้านหนึ่งหลังนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นโครงแล้วครับขึ้นโครงแล้วฮะ นี่ฮะ ขึ้นโครงเหล็กแล้ว บ้านหลังนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับกว้างเป็นบ้าน2ชั้นนะครับแล้วก็ อายุประมาณสัก40 ปีได้หลังนี้นะครับ ปลวกกินทั้งหลังนะฮะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับแล้วก็ปลวกกินทั้งหลังเลย นะครับตอนนี้ใช้เป็นโครงเหล็กนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นโครงแล้วครับขึ้นโครงนะครับทำเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ หน้ากว้างหลังนี้น่าจะกว้างสักประมาณสัก20 เมตรได้นะฮะบ้านหลังนี้กว้าง20 เมตรนะครับแล้วก็ ลึกนะครับ ลึกลงไปประมาณสัก25 เมตรนะครับ หน้ากว้าง20ลึก25นะครับบ้านหลังใหญ่มาก อันนี้ผมทำชั้นบนนะครับก็คือ Innovate นะฮะตอนนี้อยู่บนโครงหลังคาเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น2ชั้นนะครับขึ้นเสาตั้งเสาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ มีงบแค่ 150,000นะครับตัวนี้มีงบ 150,000ทำตามงบนะฮะ มีงบ 150,000จะได้อะไรบ้าง บ้านไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ลงมาด้านล่างก่อน อันนี้ก็เป็นหัวเสานะครับเราก็ใช้ยึด กับหัวเสาเดิมเลยนะเนี่ย หัวเสาเดิมเลยนะครับก็เชื่อมเหล็กแล้วก็ ยึดเหล็กขึ้นโครงเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ ข้างล่างก็จะเป็นปูนนะครับมันก็โดนปลวกกินไปหมดแล้วนะครับ ก็ยึดอย่างนี้ฮะยึดง่ายๆแล้วก็ยึดให้แข็งแรงหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็รื้อเปิดขึ้นนะฮะแล้วก็ ใส่แผ่นแล้วก็เชื่อมเจาะยึดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นระดับ ทำฝั่งนี้เป็นชั้นเดียวแต่ยกขึ้นนะครับเพราะว่าถนน4เลนทำมาใหม่บ้านหลังนี้ติดถนน4เลนนะครับแล้วถนนเนี่ย ทำสูงกับตัวบ้านนะครับ ข้างล่างจะถมดินขึ้นมาประมาณสัก 60-70 เซนนะครับเราก็เลยต้องยกจากพื้นเดิมนะฮะจากพื้นเดิมขึ้นมาประมาณ 1.20 เมตรได้นะครับเนี่ยจากพื้นเดิมเนี่ยขึ้นมาประมาณ 1.20 เมตร ตรงนี้จะเป็นโครงหลังคานะครับจะเป็นโครงหลังคา นะครับส่วนเป็นส่วนที่เป็น2ชั้นฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็น2ชั้นเดิมตัวนี้ก็จะเป็น2ชั้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ชั้นลอย2ชั้นนะครับขึ้นแบงบน นะครับ ก็ หลังไซส์ขนาดนี้แต่ก็มีงบไม่เยอะนะครับมีงบประมาณ 150,000 นะครับ ก็ผมมองว่าก็ทำตามงบ ตอนนี้ก็จะทำโครงสร้างนะครับ โครงสร้างแล้วก็ใส่หลังคาเมทัลชีตก่อนนะครับ ส่วนที่เป็นโครงเหล็กตัวนี้ทำเนี้ยกว้างประมาณนะฮะ หน้ากว้างประมาณ เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวผมนับก่อน6เมตร6 6ประมาณ18เมตรนะครับหน้ากว้างฝั่งนี้จะประมาณ18เมตรได้มั้งฮะ นะครับอ๋อเดี๋ยว16เมตร ฝั่งนี้ด้านหน้ากว้าง16เมตรนะครับแล้วก็ ลึกมาถึงชายด้านหลังนะครับ14เมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างที่ผมทำใหม่นะครับ กว้าง16ลึก14นะครับ น่าจะกว้างกว่าทางยาวนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ฮะก็เป็นตัวอาคารเก่ามันก็สังกะสีขึ้นสนิมไปหมดแล้ว ตัวนี้ก็ต้องเอาไว้ก่อนเพราะว่า มีงบประมาณยังไม่เยอะนะครับยังไม่เยอะตัวนี้คือรื้อโครงสร้างออกแล้วก็ทำ ข้างบนใหม่นะครับตัวนี้ก็ยังเป็น2ชั้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต่อเพิ่มตรงฝั่งนี้เป็น2ชั้นแล้วก็ฝั่งนี้จะทำเป็นชั้นเดียวแต่ยก โครงสร้างขึ้นประมาณ 1.20 เมตรนะครับเพราะว่าข้างล่างเดี๋ยวจะเอาออกหมดแล้วก็ถมดินนะครับ ก็คงจะทำไม่เสร็จนะฮะเพราะว่าใช้งบประมาณ 150,000 นะครับ 150,000 ก็คงจะได้แค่โครงสร้างแล้วก็หลังคาเมทัลชีตนะครับตรงนี้นะครับ เหล็กก็เป็นเหล็กหนาทั้งหมดนะฮะ เสาไม่ได้ใช้เสาใหญ่นะครับใส่เสาแค่ประมาณ4นิ้วนะครับก็ทำตามอะไรที่ลดได้ก็ลดนะครับแต่ก็ใช้เป็นเหล็กหนานะครับ ตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้อย่างตัว นิ้วคูณ3นิ้วตัวนี้ก็เป็น2มิลนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแปรที่จะวางเมทัลชีตก็ประมาณ 1.2 แค่นั้นเองนะครับ ส่วนเหล็กหน้า4นะครับเหล็กหน้า4ที่ใช้วางนะฮะตัวใต้ ใช้วางตัวนี้ก็จะหนาหน่อย นะครับประมาณ 2.3 นะครับตัวนี้ก็จะหนาหน่อย นะครับ ก็คาดการณ์ว่าอีกประมาณสักไม่เกินสัปดาห์ก็จะแล้วเสร็จในการทำโครงสร้างและก็หลังคานะครับ อันนี้ก็ รับเป็นงานโครงสร้างหลังคานะครับส่วนงานอื่นๆก็ ต้องรองบประมาณนะฮะมีงบประมาณอยู่ประมาณเท่านี้ นะครับ 150,000 ก็คงทำได้แค่โครงสร้างนะครับ ก็พามาทำงานครับพามาทำงาน ก็พูดคุยตอนนี้คิวงานตอนนี้ค่อนข้างเต็มนะครับ ซึ่งได้เปิดรับงานไว้วันที่1นะครับวันที่1ก็มีคนติดต่อเข้ามา 3เจ้านะครับ3เจ้าแล้วก็วันที่2วันที่3อีกนะครับ ตอนนี้ก็รับไปที่7คิวแล้วนะครับงานก็จะยาวถึงเดือนสิงหาแล้วนะครับ ตอนนี้ ใครที่จะจองคิวเข้ามาตอนนี้ก็ เดือนสิงหาเลยนะครับนะฮะตอนนี้เดือนสิงหาเลย นะครับ คิวค่อนข้างยาวนะครับยกเว้นที่ว่า คนที่จองคิวไว้แล้วเนี่ย ไม่ยกเลิกสัญญาไปก็คือไม่ได้ต่อสัญญาเพราะว่าอาจจะรอนาน นะครับ ก็จะมีคิวว่างนะครับถึงจะ ทำได้นะฮะต้องให้มีคิวว่างนะครับ ก็ฝากไว้ครับก็พามาทำงานนะครับพามาทำงาน ดูบรรยากาศที่อุบลก็มีความเจริญนะฮะผมมองเห็นก็ ที่นี่ก็เจริญนะฮะ ที่ดินเนี่ยโซนนี้แพงมากนะครับอุบลนะครับอย่างที่แปลงที่ผมอยู่เนี่ยฮะ พื้นที่ประมาณไร่ครึ่งเนี่ย เขาซื้อขายกัน ติดถนนสี่เลนอย่างนี้นะครับ ตกประมาณ2.5 ล้านนะครับ2.5 ล้านนะฮะ อาจจะไม่ได้อยู่ในกลางหมู่บ้านแบบนี้ด้วยนะฮะ ก็ฝากไว้ครับ ครับสวัสดีครับ